ตอนนี้เรามากันถึงเรื่องที่เราต้องแสดงความยินดีอีกแล้วนะฮะสำหรับวงนี้นะครับบังทันบอยส์นั่นเองล่าสุดเนี่ยไปคว้าแชมป์อีกสมัยหนึ่งแต่จะเป็นเวทีอะไรติดตามครับ นี่โซบะนะครับหรือว่า Soribada นะฮะ SOBA Best K Music Awards นะครับปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์บันเทิงนะฮะที่กลับมาจัดในรูปแบบปกตินะฮะ
ครับ
ท่ามกลางมาตรการการป้องกันและก็รับมือการระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวดนะครับเน้นย้ำนะฮะโดยงานนี้ก็จัดขึ้นที่โอลิมปิกจิมนาสติกแอร์อารีนานะครับที่กรุงโซลยิงยาวเลยคุณเอ้ยตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้นะฮะสำหรับการเดินพรมแดงหรือเขาเรียกว่า Blue Carpet Event นะฮะต่อด้วยการประกาศผลในช่วงค่ำซึ่งก็มาจากการตัดสินจากคะแนนโหวตนานาชาตินะครับรวมถึงคะแนนจากนักวิจารณ์รวมทั้งข้อมูลภายในของทางโซบะนะครับซึ่งเป็นเว็บสตรีมมิ่งเพลงชื่อดังของเกาหลีใต้ครับ
สำหรับ Big Winner นะครับที่คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของงาน หรือว่าแทซังในปีนี้ก็ยังคงเป็นนี่ BTS บังทันบอยส์นั่นเองนะ
นั่น
ที่ขอส่งคลิปมาแสดงความขอบคุณแทนตัวนะฮะขณะที่รางวัลบนซังนะซึ่งใหญ่รองลงมาจากแทซังนะครับ ปีนี้ก็แบ่งเป็น 3 สาขา คือรางวัลศิลปินแห่งปีก็ตกเป็นของ Girl Group นะฮะวง Twice รางวัล Music of the Year ครับ เป็นของวง Red Velvet ครับ แล้วก็รางวัล Stage of the Year เป็นของคังแดเนียลสมาชิกสุดฮอตแห่งวงวันนาวันครับ ที่ตอนนี้ก็เปิดค่ายเพลงทำงานเดี่ยวของตัวเองอยู่ นอกจากนี้ครับ วง BTS และ Twice ก็ยังคว้ารางวัลบนซังและ Popularity Awards และศิลปินขวัญใจมหาชนร่วมกัน ส่วนคังแดเนียลนะครับ นอกจากรางวัลบนซังก็ยังคว้ารางวัล New K-Wave Real Fan Award ไปครองด้วยครับ
รางวัลศิลปินหน้าใหม่หรือว่า Rookie Awards นะครับปีนี้บอยแบนด์กวาดเรียบคุณไม่ว่าจะเป็น Gravity นะครับ TOO รวมถึง MCND รางวัล Global Artist Award นะครับตกเป็นของ Astro ครับรางวัล Global Hot Trend Awards นะครับตกเป็นของวง Stray Kids และก็ Ice One รางวัล Performance Awards นะฮะตกเป็นของวง The Boys แล้วก็ G-Idle นะครับรางวัลศิลปินเสียงดีเป็นของ 3 หนุ่มจากเวที Produce นะครับไม่ว่าจะเป็นคิมแจวานนะฮะคิมอุกจอกนะครับฮาซองอุน ปิดท้ายกันด้วยรางวัลเพลง Soundtrack ยอดเยี่ยมเป็นเพลงของชื่อเพลงว่า Start Over นะฮะที่ขับร้องโดยกาโฮเป็นเพลงประกอบซีรีส์ Itaewon Class ครับ นั่นแหละครับ
นี่นะสถิติมีไว้ทำลาย น่าจะต้องทำลายตัวเองไปเรื่อยๆนะตอนนี้
คือต้องให้เขาอ่ะคือเขาดังทั่วโลกจริงๆอ่ะ
นะ จริงยุคนี้นะ ใช่
นะฮะ
นะครับ